เวลาที่เราวัดอุณหภูมิในบ่อนะคะ เราก็จะใช้เป็นเทอร์โมมิเตอร์แบบนี้นะคะ เวลาวัดลงไปไม่ใช่วัดที่ผิวน้ำนะคะ วัดลึกลงไปหน่อยนะคะ เราก็จะใช้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ มีสายแบบนี้นะคะ เอาเป็นมาโชว์ให้หน่อย
มีโอกาสแตก
ใช่ มันมีโอกาส นะคะทำแล้วก็เอาออกนะคะ ใช่ ตัวนี้พี่ๆรู้ไหมคะวัดอะไรคะ
โอเค
อันนี้ตัวนี้ใช้วัดความเค็มนะคะ หาซื้อได้นะคะ ไม่แพง แต่ว่าถ้าว่าพื้นที่ของเรามันเป็นพื้นที่น้ำจืดอยู่แล้วก็ไม่ต้องวัดก็ได้ แต่ถ้าว่าเรามีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่มีเซนซิทีฟหรือว่ามีความแบบ มีค่าความเค็มที่จะต้องระวังนะคะ ก็สามารถใช้ได้ นี่ค่ะ เวลาวัดที่ระดับกลางน้ำนะคะ ไม่ได้วัดผิวน้ำนะคะ แล้วก็ใช้สายหย่อนลงไปอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ระดับกลางน้ำนะคะ แช่ไว้อย่างน้อยๆประมาณ5จนถึง10วินะคะ หรือ30วินาทีเราค่อยดึงมานะคะ จะได้อุณหภูมิที่ชัดเจนนะคะ ทีนี้วิธีการเก็บน้ำนะคะ นี่ค่ะ กระบวนการเก็บน้ำนะคะ เวลาเก็บน้ำเราต้องเก็บน้ำยังไงคะ ไม่ใช่ว่าเก็บข้างหน้าอย่างนี้นะคะ อย่างน้อยๆนะคะ ถ้าเราไม่มีแกลบในการเก็บน้ำแกลบก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บน้ำทางวิทยาศาสตร์ เราก็จะใช้เป็นวิธีการใช้เป็นขวดแบบนี้นะคะ หรือขวดน้ำก็ได้ค่ะ ก่อนลงไปนะคะ ใช้มืออุดแบบนี้นะคะ อุดไว้นะคะ อย่าให้น้ำเข้าก่อนนะคะ ลงไปประมาณเนี้ยค่ะ ข้อศอกนะคะ แล้วค่อยเปิดน้ำนะคะ เปิดให้น้ำเข้า น้ำเข้าเสร็จนะคะ แล้วก็ใช้ฝาปิดในน้ำเลยนะคะ เพื่อให้ปริมาณออกซิเจนมันไม่แกว่ง เพราะถ้าดึงขึ้นมาออกซิเจนที่ในอากาศก็จะสัมผัสต่อน้ำนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะส่งน้ำนะคะ มาวิเคราะห์นะคะ สามารถส่งได้ ปิดฝาเรียบร้อยแบบนี้เสร็จปุ๊บ แช่ใน ถังน้ำแข็ง สิ่งเดียวที่เราไม่รู้ก็คือ อุณหภูมิเราต้องวัดปากบ่อแต่ถ้าเราอยากรู้เกี่ยวกับ DO แอมโมเนียไนไตรสามารถเก็บแบบนี้ได้ แล้วก็ใส่ลังน้ำแข็งมาแล้วก็ส่งนะคะ ก็ สิ่งที่สำคัญคือขวดเก็บน้ำนะคะ ขวดไหนขวดนั้นต้องมีเลเบลก็คือปากกาจดไว้นะคะ หรือว่าลักษณะขวดที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ตัว test kit นะคะ test kit ที่สำคัญนะคะ ก็คือตัวแอมโมเนียตัว pH นะคะ pH นะคะตัวนี้ ลักษณะหน้าตาของ pH มันเป็นยังไง มีสารเคมีแค่ขวดเดียวนะคะ สิ่งแรกมาหลังจากที่เราเก็บน้ำมาปุ๊บนะคะ สิ่งที่เราต้องวัดก่อนคืออะไรคะ รู้ไหม อย่างแรกเลยที่มาปุ๊บต้องวัด DO ก่อนนะคะ เพราะ DO จะสลายตัวเร็วนะคะ เราจะต้องวัด DO ก่อน ต่อมาก็ pH นะคะ แล้วก็เป็นแอมโมเนียไนไตรท์แล้วก็ alkaline alkaline ก่อนแล้วก็แอมโมเนียไนไตรท์นะคะ pH มีแค่ตัวเดียวค่ะ หยดนะคะ หยดในกระบวนการนะคะเขาจะมีหลอดมาแบบนี้ใช่ไหมคะ มีหลอดพลาสติกมาแบบนี้ น้ำในขวดนะคะ น้ำในขวดที่เก็บมานะคะ เราจะใช้ล้างกระบอกก่อน เพราะว่ากระบอกบางทีเราเคยวัด เมื่อ 2-3 วันที่แล้ววัดแล้ว รอบนี้เราจะวัดใหม่ก็ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ล้างด้วยน้ำในขวดก่อน1ครั้งนะคะ แล้วก็เทนะคะ เทปริมาตรน้ำให้ได้5 ซีซีนะคะ หรือ 5 ml ที่สำคัญคือท้องน้ำนะคะ ท้องน้ำถึงขีด ไม่ใช่ปะ เวลาเดี๋ยวเราหยอดนะคะ เราจะได้เห็นว่าต้องเอาท้องน้ำนะคะ ถึงขีดสีแดงๆนะคะ เราก็หยดนะคะ test kit ลงไปนะคะ3หยดนะคะ ตามสูตรตามวิธีการของเขานะคะ3หยดนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้นะคะ ตั้งทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เทียบสีนะคะนี่คือ pH นะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ๆทดลองทำนะคะ ส่วน DO นะคะ กระบวนการจะยากหน่อย ต้องเป็นแกะหน่อยค่ะ DO นะคะ กระบวนการจะยากหน่อยจะมีหลายขั้นตอน พอเราได้เดี๋ยวมองสไลด์นี้ DO นะคะ จะมีหลายขั้นตอนนะคะ นี่ค่ะสังเกตไหมคะ เขาจะมาคู่กับขวด2ขวด เราจะใช้ขวดแรกก่อน ล้างด้วยน้ำจากบ่อก่อนนะคะ เพื่อกลั้วให้สารตกค้างที่อยู่ในขวดแก้วเนี่ยออกหมดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เต็มขวดใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ให้หยอดสาร reagent 1 3หยด reagent 2 3หยด แล้วปิดฝาแล้วก็เขย่านะคะ เขย่าพักหนึ่งค่ะ ให้เกิดให้มีการจับตัวของสารเคมี แล้วก็สารแขวนลอยในน้ำนะคะ แล้วก็ทิ้งให้ตกตะกอนอย่างน้อย 30 นาทีนะคะ แล้วก็มีหยด reagent 3นะคะ อีก3หยดนะคะ ก็เขย่าอีกค่ะ เขย่าอีกปุ๊บ แล้วก็เปิดฝานะคะ ตั้งให้สารแขวนลอยในน้ำละลายหมดใช่ไหมคะ แล้วก็เปิดฝา แล้วก็แบ่งเอาจากขวด A ขวดแรกครึ่งขวด มาใส่ขวดที่2นะคะ ใส่ขวดที่2ปุ๊บ ครึ่งขวดเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการไตเตตคือวัดค่าสารเคมีที่หยดลงไป แล้วเราก็เทียบกับว่าสารเคมี1หยดเนี่ยเท่ากับออกซิเจนนะคะน้ำยาทดสอบ1หยดมีค่าเท่ากับออกซิเจน 0.5 0.5 ppm หรือ 0.5 กรัมใช่ไหม นะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ๆวัดกันด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้อะไรคะ แอมโมเนียมแอมโมเนียเปิดมา ในไต test โอเคตัวนี้ alkaline โอเค ทีนี้ตัวที่สามสิมักจะวัด alkaline ก่อนนะคะ alkaline ก็จะมีวิธีการบอกเหมือนกันนะคะ alkaline ก็วัดค่า alkaline หยด reagent B 1 หยดนะคะให้มันเปลี่ยนสีแล้วทีนี้ก็หยด reagent A อีกนะคะจนเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะแล้วก็นับค่านะคะแล้วก็คูณด้วย 17 มันจะมีวิธีการบอกเลยค่ะนะคะ ทีนี้ก็จะมีคำถามว่า อีกนะแล้วถ้าเราเปิดใช้แล้วนะคะ test kit นี้เก็บไว้ได้นานไหมนะคะ ถ้าเกินปีแล้วไม่แนะนำให้ใช้นะคะ ค่าสารตัวสารเคมีมันเริ่มมีการระเหยแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะถ้าซื้อแล้วควรใช้ให้หมดแต่ถ้าเปิดแล้วไม่ได้ใช้ก็คือแค่ปีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความกระด้าง hardness นะคะ hardness เนี่ย เห็นยังสวยงามนะคะไม่ค่อยได้วัดค่ะเราจะวัด DO pH นะคะแล้วก็ alkaline นะคะแล้วก็ แอมโมเนียตัวนี้ แอมโมเนียสำคัญนะคะเนี่ยค่ะเห็นสภาพไหมคะเปียกน้ำมาว่าออกพื้นที่แล้วก็เราก็ใช้ ทางศูนย์ไม่มีตังค์ซื้อเป็นโพรงนะคะเพราะว่ามันเป็นครุภัณฑ์เราไม่สามารถซื้อได้นะคะราคาค่อนข้างสูงแล้วก็มันมีค่า maintenance ในการที่จะ calibrate นะคะ แล้วก็เราเลยจะใช้เป็นตัว test kit นะคะในการออกพื้นที่นะคะ โอเค ตัวนี้ตัวนี้เป็นเวอร์ชันเก่านะคะ dissolved oxygen นะคะตัวนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเราใช้เป็นตัวสีเหลืองนี้แทน มาค่ะ อันนี้อะไรนะ ตัวนี้จะเป็นตัว hardness นะคะความกระด้างของน้ำนะคะ โอเค เรียนเชิญค่ะจับกัน คนละอันสองอันค่ะใครอยาก test อะไรค่ะ มาดูไหมคะ มาเนาะเดี๋ยวได้ทำเป็น น้องไหม พี่อยากทำเองหรืออยากให้น้องทำให้ดูคะ คะ พี่อยากทำเองหรืออยากให้น้องทำให้ดูคะ ไม่มีใครตอบ
ให้น้องทำให้ก่อนครับ
เอาน้องๆทำให้ก่อนเรียนเชิญค่ะตบมือให้น้องหน่อยค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆทำให้ดูก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำสองบ่อนะคะที่เสิร์ชเก็บมาให้นะคะ น้องไปเอาน้ำเอาไว้ล้างขวดหนึ่ง น้ำตรงนั้น เอา DO ก่อน DO แล้วก็ตามด้วย pH เอาไว้ใส่น้ำทิ้ง มาค่ะเรียนเชิญค่ะลุกขึ้นมาดูนะคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
Mimang Fretal Remix.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
Mimang Fretal Remix.
君の虜に。君の虜に。何年だっても言えない。後悔したって今はない。でも言葉はここまで出てるの。サマータイム。海岸通りを歩きたい。ドライブだってしてみたい。視線を合わせてほしいの。サマータイム。夜明けまで海辺走って潮騒に包まれたいね。彼女の仕草がサマータイム。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。
でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街君の虜に
Edwin Laulaka.
でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街君の虜に。
Edwin Laulaka.
君の虜に。